Money don't matter if it feels for you. Money don't matter if your heart, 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 heart.
มะเขือเทสมะเขือเทสมะเขือเทส อ่ะ test test นะฮะ โอเคนะครับ ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่ผมนาย Zeroz นะครับ วันนี้เอ่อเรามาเล่นเกม Harvest Moon อ่า Hero of Leaf Valley มึงจะพูด Save the Homeland ทำไม นะฮะ โอเค เรามาเล่น Hero of Leaf Valley กันดีกว่า มาต่อกันเลย นะเจ๊ อีวันนี้อากาศเป็นไงมั่ง โอเค ก็เดี๋ยวกูไม่ดู กูไม่ดูอ่าสภาพอากาศแล้วแม่งมันดูยากดูเย็นไม่ดูอะ โอเคครับ เรามา เอ้ยเก็บได้ยังวะ เก็บได้ยังโอเคมันเก็บได้แล้วเราเก็บก่อนนะครับเออสตรอเบอรี่อันหลังนั้นรู้สึกว่าจะ จะโตไวกว่าปกตินะ เอ้ยอันนี้มันสองวันสองวันมันไอ้นี่เลยเหรอโอ้มันดีว่ะ เอ้ยเจ๋งดีว่ะเออรดน้ำแป๊บ โอเครดแป้งทั้งแปลงครับ หมาจะเห่าทำไมหมาเห่าทำไม โอเครดไปเรื่อยครับ รดไป ชึบ ชึบอ่ารดไปเลยครับ นะฮะก็เดี๋ยวขอพูดถึงเกี่ยวกับอ่า อ่าการการที่จะ cast Minecraft ต่อไปนี้ไหมฮะก็ Minecraft นะครับเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวใครที่ติดตามในเพจก็เดี๋ยวอาจจะมี มีตัวแทนมาไม่ใช่หมายถึงว่าตัวเกมแทนนะไม่ได้หมายถึงว่ามีคนมาแทนนะนะครับเป็นตัวเกมมาแทนนะฮะก็อาจจะเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับผมแต่เรายังไม่แน่ใจนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูก่อน โอเคให้อาหารหมาก่อนชึบมาโอเคไปดูไก่ดิ <coughs> พักนี้ไม่สบายครับ ดูไก่นี่มันโตยัง โตยังยัง รู้สึกว่ายังนะฮะนั่นไงยังไม่ใหญ่จริงๆวางมานี่ดิ มานี่มานี่มานี่ วางเออแย่ สองวันนะครับคิดว่าสองวันครับผมไม่ต้องห่วง หลบสิเฮ้ยไอ้ไก่ เฮ้ย ไปดีกว่า พาร์ทไทม์ม้าเราไม่ทำแล้วนะครับบอกแล้วว่าคือเลิก ไม่ทำมันแล้วโอเค แล้วเราก็ไป ทำของรนเดี๋ยวดีกว่ารนนั้นน่าจะน่าจะดีกว่า มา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 ยังเลี้ยงไม่ได้ โอเคเราไป ชึบ อ่าเมื่อไรเราจะได้ตัดไม้สักทีอ่ะไม้แบบว่าตัดเป็นของตัวเองอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ต้องรอไปก่อนอ่ะเออนะ คือรอไปก่อน รออ่าเล่นเล่นมินิเกมหรือว่าทำพาร์ทไทม์จนครบห้าครั้งนะฮะตอนนี้ได้แค่สามแล้วมั้งสามหรือสี่วะ น่าจะน่าจะเป็นสามนะครับอืมน่าจะเป็นสาม โอเค ในเมื่อเป็นแบบนี้เราก็ต้อง เราก็ต้องทำพาร์ทไทม์ไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เพื่อจะได้รวย <laughs> เพื่อที่จะได้รวยได้เขือไม่ใช่ นี่ยาไม่เก็บเก็บทำไมไม่เอาขว้างระเบิดไปแล้ว กว่าจะลงดินนี่มันนานเหลือเกิน โอเคเราไปตัดไม้ก่อนนะครับ ตัดไม้ตัดไม้ นี่มีอะไรเปล่าไม่มีอะไรมา เรามาเก็บตรงนี้ก่อนครับ อืมสมุนไพรอ่อน หวัดดี นะครับ Good morning เช้าเช้าอย่างนี้ อ่าตอนนี้รู้สึกว่ายังยังไม่สามารถไอ้ทำพาร์ทไทม์ได้ โอเคนั้นรอครับ ประมาณ ประมาณเก้าโมงวะ ไม่แน่ใจเก้าโมงนะ เก้าโมงปะไอ้แซดจะไม่ให้กูทำนั้นกูไปอ่านั้นผมไปทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันของของเอ่อ อ่าใครวะเออเราไปขุดแร่ได้นี่หว่า ใช่เราลืมเลยครับเรื่องขุดแร่เราต้องไปขุดด้วยนะฮะโอเค alright man เราไปดูก่อน ไปดูก่อนนี่มันโบสถ์นี่มาโบสถ์มัน นี่มันสถานที่แต่งงานนี่มา เฮ้ยนี่มันจีน่าหวัดดีจีน่าโอ้โห นะฮะ คุยกับมันก่อนครับ เสือแต่งงานได้จีบสาวเออมีคนมาบอกว่าทำไมพี่ไม่จีบอ่ะเออตอนนี้ดอกไม้มันหาได้ที่ไหนวะ นี่ป่ะ นี่ป่ะดอกไม้ป่ะเอ้ยน่าจะเป็นดอกไม้ฮะ โอเคผมชอบสาวแว่นด้วย นะเอาไปเลยฮะ Oh thank you very much เออทำไมเธอช่างน่ารักอะไรนี้แต่ผมผมว่ามันไม่มันไม่มันไม่ยังไงอะมันก็ยังไงอยู่นะเออแต่ก็ช่างเหอะนะอันนี้ไปไหนได้ปะเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อนี่รู้สึกจะไปตัดไม้นะเอ้ยแต่ยังไปไม่ได้โอเคไม่เป็นไร นี่เป็นยาช่างมัน เราไปนู่นดีกว่าทางนี้เพื่อจะมีอะไรที่อ่าศิวิไลนะเราไปดูหน่อย ยังไม่เคยสำรวจทั่วแมปเลย โอ้โหนี่มัน เอ่อ เอ่มนี่อะไรเนี่ย เค กูเก็บอะไรมา อ้าวแม่งเก็บแล้วหายเลยนะแบบไม่ให้ดูด้วยเออขอบคุณมาก เก็บหอยไปขายครับ เก็บหายไปขอย โอเค ไอทีมมันไปฝั่งนู้นเราไม่ไปครับเราไปฝั่งนี้ดีกว่า yeah yeah ไป แล้วก็คงจะทำพาร์ทไทม์ได้ละมั้งรู้สึกว่าทำไมมันมืดครึมๆรู้สึกเหมือนฝนจะตกจะตกเออจะตก นะฮะอุ้ยชอบนกเหรอกูไล่แม่งให้หมดเลยไปไป กวนตีนมัน <laughs> กวนตีนมันดีกว่า ไปไปไป โอเคมานี่แล้วอ้าวชิบหายแล้วหายไปเลยเลย อ้าวหายไปแล้วไปยำแล้วไง ไปทำพาร์ทไทม์ของโรนันดีฟา ดีกว่า ในเมื่อมันไม่ให้เราทำเราไปทำของโรนันเออเดี๋ยวเราต้องไปดูนี่ด้วย อ่าการอัปเกรดขวานเพื่อที่จะทำให้ลดแรงแรงของเรานะฮะเออน่าจะน่าจะดีนะถ้าเกิดเราไปทำโอเควันดีรอนั้นรอนั้นเรามาทำพาร์ทไทม์เว้ย ของเงินจากมึงอะนะจมูกโด่งได้ใจเลยมึง โอเคครับเราก็เอาไก่วางครับ แล้วก็เก็บ ชึบ ชึบอ่า เก็บดิไม่ใช่ไก่ไม่เอาไก่เออ ชึบ ชึบ อ่าวาง ชึบ โอเคเมื่อกี้รู้สึกว่าไข่เพิ่งจะหลุดจากตูดนะเนี่ย <laughs> มันมันวาร์ปมาเลยไข่อ่ะเออ เฮ้ยไม่ใช่หยิบไก่แล้วยังยังหยิบอยู่ติดใจตัวนี้หรือไงเอากลับบ้านเลยไหมซื้อกลับบ้านเลยไอ้ชาย วางเออ อืม เก็บ ลงออกไปเออโอเคลงออกไปไล่ออกปง โอเคเอามาให้อาหารไก่ดีกว่าครับ มึงทำไมมึงขวางทางจังวะเฮ้ยไก่เนี่ย ยัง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 ลบไป รำคาญดูกูอีโต้ฟันหน้ามึง อืมอืมเทไป เก็บเราต้องเททุกทุกทุกไอ้นี่ครับทุกช่องครับบายออกดีกว่าได้เงินละได้เงินละ เฮ้ยเหนื่อยจุง เหนื่อยจุงบ่ายสองแล้ว มันมันเร็วจังวะ เมื่อกี้รู้สึกว่ามันเพิ่งจะไอ้นี่อยู่เลย ไม่เป็นไรครับเวลามันไม่เคยรอใคร อ่าโอเคทางนี้ทางไปทำอะไรวะไปดูดิ ไม่เคยมาเลยเนี่ย อืม รู้สึกจะเป็นรู้สึกเอ้ยอ้าวอะไรเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเก็บ อืม เดี๋ยวเราต้องจีบหญิงแล้วไม่คุย ไม่ทอล์ก นี่ต้อง เนี่ยพิกอัพขึ้นมาโอเคเก็บมาละไปละยุ่งละเบื่อ คนแคระเบื่อคนแคระ เรามาดูซิในนี้มีอะไร ตึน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  welcome โอเคขายหมดครับ ขายหมดเฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่ขายบลูเบอร์รี่ไม่ขายขายหอยไป yeah ลำ เอ้ยแล้วมันจะมีให้อะไรเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ โอ้โห โยเกิร์ตอะไรมึงเนี่ยไม่เอาเว้ย delivery request ผมไม่เอาไม่ต้องการเลยวะไปดีกว่า เปิดไปเปิดประตูมา ทางขวามือฮะ เออยังไม่เคยไปเลยเนี่ยว่าเอ้ยเคยแล้วนี่ว่าที่ไปขุดแร่ปะ ยังไม่เคยขุด อ่ะ ลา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  เฮ้ยอ่ะอ๋อใครอ่ะเออแล้วทำไมมันชอบมองเห็นฉันได้อ่ะเออโอ้โห โอ้โห ขอบคุณพระเจ้านะฮะ ดีนะที่ที่มองเห็นนะอันนี้มันเป็นใครวะ มันเหมือนหมีแพนด้าเลยมึงมาจากเชียงใหม่ใช่ไหม มาจากเชียงใหม่ปะ โอ้ Zeroz ฉันเนี่ยเป็นเอ่อเป็นเพื่อน เออได้ไหมอ่ะเป็นเพื่อนอ่ะอ่ะได้อ่ะเป็นเพื่อนกันได้โอเค อือหือ อืมอะไรวะเนี่ยฉันคิดแล้วอะไรวะ เออช่างเหอะ โอเค เอ้า กุดลัก อ้าว เมื่อกี้กู เอ้า กูกดอะไรไปเอ้ากำ นี่ภาคนี้แหละเป็นผู้ใหญ่จริงๆเลยเนี่ย สุดยอดเลยครับ ไม่มีเบ็ดนะฮะ <laughs> ไม่มีเบ็ดไอ้นี่ใครเนี่ย อ๋อไอ้คนที่มามานี่วะนี่มันลูกของไอ้หลวงพ่อนี่ปะ ที่มันอยู่ในโบสถ์เนี่ยเออ ไปดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนยังไม่เคยไป เฮ้ยหรือว่าเคยแล้ววะ น่าจะเคยแล้วนะครับ อ้าวเฮ้ย Zeroz อือหือ นี่คืออะไรครับแอปเปิลของสโนไวท์อ่ะ ไม่น่าจะใช่หยิบขึ้นมา ขว้างระเบิดไปแล้วอือหือขึ้นมาเลยครับ <laughs> อืม มีอะไรที่สามารถช่วยเธอได้โอ้ Zeroz อือหือมีความคิดเกี่ยวอะไรกับเมืองนี้ที่เราช่วยเราบ้างนะ อืม มันก็มาให้คำแนะนำเรืออะไรเนี่ยนะก็ bye bye มึงให้กูแค่เนี้ยใช่ไหมแล้วเราก็ต้องเดินกลับครับอืมนั่นเลยใช่ อืมดีมาก ดีมากอย่าบอกว่าดีมาก เฮ้ย โอเคครับเราหยิบค้อนมาก่อน เฮ้ย โบงโอ้โหแอปเปิล โหเหนื่อยครับใช้แรงกายค่อนข้างเยอะนิดนึง โอ้เก็บแอปเปิลไว้ครับ ดีนะเนี่ยดี อะไรเนี่ย โหมีนงมีหนอน แล้วหนอนแบบ โอ้แล้วมึงเอาตะกร้ามาจากไหนวะเนี่ย โอ้ ตายตายตายเอาเฮ้ยหลวงพ่อ หลวงพ่อหลวงพ่อไปไหนครับ ดูดูหลวงพ่อเดินเดินมันหุ่นเลยนะ อือฮึ Good afternoon Good afternoon Good afternoon มันมาพูดมันมาพูดอะไรกับกูเนี่ย นี่มันเป็นอ่าไปดีกว่าทางนี้ไปทำอะไรครับอยากรู้ อ่าทางนี้รู้สึกว่าจะย้อนมายันนี่ฮะ ทำอะไรวะเนี่ยเข้าไปข้างในได้ไหม เย้ อะไรเนี่ย รู้สึกว่าสามารถมาทำพาร์ทไทม์ได้นะครับ แต่เรา ยังไม่เคยทำเลย ต้องอ่านป้ายก่อน อือหือ เวลาเก้าโมงนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ครับ อืม โอเค นั้นกลับบ้าน พรุ่งนี้เรามาเริ่มขุดแร่ดีกว่า ไปไป ต้องจำทางมา จำทางกลับ อืม ดีมาก ไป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  เดี๋ยวได้ดูดูที่กระต่าย กระต่ายมันแบบเจอทุกที่อ่ะ แบบหิวมาไล่ก็แวะมา เดี๋ยวนี้มันเซเว่นแม่งปิดแล้วนี่วะ โอเควันดี โอ้โห มึงยืนตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะ ไอไอไอมนุษย์สวไออนุอนุสาวรีย์มนุษย์ทัมพีม โอเคกลับไปนอนบ้านครับ โอ้โหแม่งหกโมงละ หกโมงมึงมืดขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ มันบวกกับเมฆฝนด้วยครับ โอเค นั้นกลับ ไป วันที่เก้าของเกม yeah หมดแล้วครับ มันก็ ปิดบ้านกันหมดแล้วนะ ปิดปะวะ โอเค ปิดกันหมดแล้วครับ มันตรงเวลากันมากอะเออ นะ เฮ้ย มึงไม่ต้องกลัวขโมยขึ้นบ้านหรอกนะ มันไม่ มันไม่มีขโมยหรอกนะ อืม โอเค นอนดีกว่าครับ อืม นอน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  เฮ้ย เดี๋ยวเราเอาของไปเก็บในกล่องได้ป่าวะ รู้สึกจะได้นะครับ แต่อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ มันรู้สึกจะเป็นหอย หอยทากอะไรอย่างงี้ป่ะ ไอเอานี่เก็บใส่กล่องไว้ อะไรที่ อ้าว มันเป็นอาหาร อ๋อ ไม่สามารถเก็บได้ครับ มันเป็นอาหาร อ่า นี่ อันนี้ก็เป็นอาหาร ไม่สามารถเก็บได้ โอเค นั้นก็นอนครับ ชึบ อ่า นอน yeah ตื่นขึ้นมาแล้ว โอเค ไก่ออกไข่ เอ้ย ไข่ออกเป็นไก่ โอเค ไข่ออกเป็นไก่ ครับ เพื่อความสุนทรีในการ ต้องดูข่าวนะครับ ต้องดูข่าว ไม่งั้นแม่งไม่รู้เรื่อง รู้สึกว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันขอบคุณพระเจ้าป่าวะ ไม่รู้สิ น่าจะเป็นวันขอบคุณพระเจ้าครับ ไม่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกัน คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องไปครับ โห แม่งสองวัน สองวันแล้วได้แล้วอ่ะ โอ้โห แม่งดีว่ะ ผมแม่งน่าจะปลูกเยอะๆนะเนี่ย คุ้มคุ้มครับคุ้ม บอกเลยว่าคุ้มมาก รดน้ำ น้ำไป ไอ้ ไอ้นุ่น ไอ้ข้าวโพดรู้สึกมันจะเริ่มนะ กอแล้วเป็นกอแล้ว เออ นี่โตเร็วนะ ดีดีดี เฮ้ยจะ อืม รดน้ำ รดน้ำ เอาน้ำหมด น้ำหมดอ่ะ เราไปเติมน้ำแป๊บ อืม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้อาหารกินเว้ย ขอเก็บก่อน อ่าเดี๋ยวไปซื้อมันฝรั่งมาเพิ่มครับ ชึบ ชึบ โอเค รดน้ำไป รดน้ำไป เออเราไปซื้อมันฝรั่งมาดีไหมเอ้ยไม่ใช่มันฝรั่งดิเอ่อ เอ่อมะมะเขือเทศเออใช่มะเขือเทศ มันอ้อยหรือว่าอะไรวะเนี่ยมันแหล่ต้นไอ้นี่จังวะ เออช่างมันเถอะ โอเคตอนนี้เรามีอะไรที่จะให้หมากินได้มั่ง รู้สึกจะไม่มีฮะ งั้นก็เดี๋ยวค่อยให้ครับ เราจะไม่ยุ่งครับเรื่องนี้เราไปไอ้นี่ก่อน นะครับไปอ่าไปไก่ก่อนไปดูไก่ก่อน ชึบ ดูไก่ดิ เย้ไก่ ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร เฮ้ยจะ วางเพื่อให้มันได้หัวใจครับ อืม วางเอ้ยเดี๋ยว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  วางโอเค โอเคพอได้แค่นี้เอาแค่นี้เว้ย เอาแค่นี้ไปก่อนเนาะ อืม เราไปทำเราต้องไปขุดแร่ครับ หลบสิเฮ้ย ติดอะไร pick up ขึ้นมาครับแล้วก็วางโอเคไปดีกว่า คือจะลดการพูดคำหยาบนิดนึงนะฮะ นะครับเพื่อให้ดูได้ทุกทุกวัยนะฮะไม่ใช่เอ่อด่ามึงมัวหมด <laughs> นะฮะ โอเคเราต้องรู้สึกรู้สึกอ่าว่าเรา มันมีคนที่อายุน้อยกว่าเราดูนะโอเคโอ้แล้วมันเดินชนทำไมเนี่ย โอเค ไป shop ครับ item shop ไปดูหน่อยสิ เก้าโมงถึงสิบโมงนะรู้สึกมันจะบอก เราต้องไปก่อนเวลาปะหรือว่าไม่ไม่จำเป็น โหแบบเงินเงินภาคนี้รู้สึกหาง่ายนะเออง่ายมากเลย ไม่เหมือน Save the Homeland ก็ค่อนข้างค่อนข้างยากนะฮะแต่แต่ไม่มากไม่มากเกินไป อืม โอเค ออกผลแล้วออกผลแล้ว นั้นไปทางไหนวะ ทางนี้รู้สึกจะเป็นที่ตัดไม้นะครับเราไปที่ตัดไม้เออใช่ทางนี้แหละ โอ้หลุยสวัสดีโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่มาดูตรงนี้เราไปทางซ้ายก่อนทางนี้น่าจะน่าจะดีกว่า น่าจะดีกว่าลัดไปทางนู้นนะทางนู้นมันลำบาก ต้องไปอ้อมทะลงทะเลด้วยโอ้ ลำบากครับ ทางนี้ดีกว่าไปถึงก็คงจะเก้าโมงพอดีมั้ง นะ โอเคมาดูที่เก้าโมงพอดีปะ ชึบชึบสี่ห้าเอาหกโอเคน่าจะเก้าโมงพอดีครับ นะฮะชึบ โอเคลงไปมันก็เก้าโมงแล้ว เอ้ยคุยก่อนเฮ้ย โอเค มันต้องทำยังไงครับผมก็ไม่รู้นะครับอืมแรก ผมไม่เข้าใจวะ ฮะ อะไรวะ งงวะ เฮ้ย อือหือ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ ผมว่างงว่ะเฮ้ย มันคืออะไรวะ เฮ้ย มันเล่นยังไงวะ กูทุบนะ ไม่รู้นะ ผมกูทุบนะ ทุบเลยนะ อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ คือเราต้องทุบให้มัน ให้มันโดน ให้แบบมันเขาเรียกว่าอะไร สะท้อนไปสะท้อนมา ผมไม่ ลำบากว่ะ เกมอันนี้ไม่รู้เรื่องด้วยสิ ดูหน่อยสิ ไม่รู้สึกจะเป็น รู้สึกจะเป็นในนี้อย่างเดียวครับ งั้นเราทุบอันนี้ดีกว่า น่าจะดีกว่า เฮ้ย โอเค yeah yeah อืม เก็บไว้ขายแร่พวกนี้ เฮ้ย เก็บ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้รู้สึกจะเป็นยังไง คืออะไร ดูหน่อยสิ เฮ้ย อ๋อ นี่กดโอได้ เอา เอา ดูหน่อยสิ กดโอ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรเนี่ยมึง เดี๋ยวนะ แล้วก็ แล้วก็ไงต่อ เฮ้ย เดี๋ยว หลบ หลบ เอ้ย โอ โอเค นี่มั้ง ได้ทุบเลยแล้ว ได้ทุบเลยแล้วกันนะฮะ ฮึบ เอ้ย โอเค น่าจะพอแล้วแหละ นะครับ โห งานหนักแล้วเนี่ย งานหนักแล้วเนี่ย อืม ไอ้ยะ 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 เรียบร้อย โอเคครับ ครบแล้วครับ เสร็จพาร์ทไทม์นะครับ โอเค ดูหน่อยซิว่าเรามีอะไรบ้าง โอ้โห บูล็อก โอ้ ดีดีดี โอ้ ดีว่ะ เออ ทำงานนี้ก็ดีเหมือนกันเว้ย แต่ได้ แต่ได้แร่ปะ เออ เสร็จแล้วว่ะ โอ้โห แบบ แบบว่า อื้อหือ ขอบคุณที่ช่วยนะ อืม โอเค โห ดูครับเงินครับ ตอนนี้สี่ สี่พันห้า เอ้ย สี่พันสามร้อยห้าสิบแล้ว แล้วแบบเวลานี่แม่งเดินเร็วเหลือเกิน คือเมื่อกี้เข้าตอนเก้าโมงนี่แม่งบ่ายสองแล้ว แม่งเป็นทุก เป็นทุกพาร์ทไทม์เลยมั้งเนี่ย เฮ้ย โอเค นั่นไม่เป็นไร ดอกไม้ก็เก็บไม่ได้ เออ ดีจริงๆ เดี๋ยว เราไปตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ได้เปล่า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  ซึ่งจะไม่ได้ครับ มันก็ไม่ตัด ละกันนะครับ ชึบเก็บแล้ว ชึบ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 พระธรรมทำไม่ได้ก็ไม่ทำครับอืม แล้วก็ไปทำพระธรรมของโรนันดีกว่า โรนันนี่ทำได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ โอเคพานี้ อันนี้ไปทำอะไรอะ ทำอะไรอะ ทำอะไร ก็จะเดินมาก็ โอ้โห เอ ไอ นี่เดินเร็วเกินไปนะครับเดินเร็วผิดปกติครับคือขามันเร็วเกิน นะฮะโหมาครับสวัสดีครับ พระธรรมทำไม่ได้แล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่จะซื้อ อ่าขายขายขายก่อนเออเราต้องไอ้นี่ด้วยครับ โอ้แอปเปิลผลละสามสิบบาทก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่เก็บไว้กินน่าจะดีกว่า นะเจ พระธรรมทำไม่ได้ครับ อย่างที่รู้ๆกันก็ไม่ทำอี นั้นก็เก็บสมุนไพรอ่อนดีกว่า เก็บสมุนไพรอ่อนไว้ โอเค หวัดดี อือไอไอฟันกระต่ายไอไอไอหน้าตุ่นไอโอ้ไม่รู้จะด่ามันว่าอะไร ไปดีกว่า อีนี่มันร้านชาคาเฟ่คาเฟ่นะชากาแฟอะไรพวกนี้ขายพวกกาแฟพวกชาเขียวอะไรเงี้ย โอ้เดี๋ยวต้องไปซื้อผักก่อน ไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับ ไม่ไม่ไม่น่าโอ้ทันอยู่แล้วแหละ ทันครับทันทันทัน เฮ้ยจึ๊บ เปิดเข้าไปแป๊บ อะไรล่ะ อยากจะซื้อผักสักหน่อยอ่ะแต่มันไม่ไม่มีตังค์ซื้ออ่ะต้องทำยังไงอ่ะเฮ้ย อืมโอเคขายมาให้หมดเลย เดี๋ยวขอดูก่อนมันฝรั่งครับ มันฝรั่งแปดโอ้ยเยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไปครับเยอะไป โอเคซื้อมาปลูกสักแปด นะฮะ เราไปดู ร้านของไอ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  ทันปะ ไม่ทันเว้ย โอ้ยหกโมงนี่ว่าแล้วมันปิดกี่วันอะไรอ่ะ อ๋อโอเควันนี้มันปิดครับ ไม่เป็นไรครับคือวันนี้มันปิดก็เดี๋ยวมาวันหน้าก็ได้ครับวันนี้วันนี้มันปิดเออใช่ไปดีกว่า ไปดีกว่าครับกลับบ้านเราดีกว่า ชึบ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 โอเคนะฮะก็ เรามาถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราปลูกผักก่อน ปลูกผักก่อน ชึบ อ่าแปดป่ะถึงใช่แปดป่ะเออน่าจะเป็นแปด เอาแปดครับแปดชิบ อืม อือโอเค เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับรดน้ำรดน้ำก่อนรดน้ำ รดน้ำ โอเคตอนนี้ห้าโมงห้าโมงสองแล้วครับได้เวลานอนแล้วครับผม <laughs> ได้เวลานอนแล้วเหรอวะ โอเคครับเอาเป็นว่ายังไงก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับเกม Harvest Moon Hero of Leaf Valley นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม